ออกไปหาคำตอบกับพรเลยค่ะ GO Guru Talk วันนี้นะคะ ตอนนี้พรอยู่ที่ลำน้ำพองนะคะ วันนี้เราจะไปรู้จักกับปลาอารมณ์ดี ปลานิลปลาทับทิม ที่เลี้ยงด้วยแหล่งน้ำธรรมชาติจากลำน้ำพอง ออกไปหาคำตอบกับพรได้เลยค่ะ พี่ถามนิดนึงค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นปลาอารมณ์ดี
ครับผม
ทำไมถึงเป็นปลาอารมณ์ดีอะคะ
ครับโอ้ปลาที่นี่เขาค่อนข้างสดชื่นเพราะว่าเขาได้ออกกำลังกายตลอดแหล่งน้ำของเราเนี่ยมาจากแม่น้ำลำตะคองซึ่งเป็นน้ำที่ไหลผ่านตลอดนะครับ
อืม อ่า
ทำให้ปลาเราเนี่ยสดชื่นแล้วก็ได้ออกกำลังกายทุกวันปลากระชังเราเนี่ยนะครับคือเราใส่กระชังไว้เนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสพื้นดินไม่สามารถหาอาหารกินเองได้ไม่มีแพลงก์ตอนจะบริโภคเฉพาะอาหารที่เราให้เขาไปนั้นปลาที่เราได้เนี่ยจะเป็นปลาที่สะอาดเนื้อเขาก็จะมีรสชาติที่ดีครับผมด้วย
อืม อย่างอื่นที่พี่คิดว่ามันจุดเด่นเลยที่ไม่มีที่ไหนเลย
ก็เรื่องของความสด
ความสดแล้วค่ะ
ความสองคือเรื่องความสะอาด
ความสะอาดนะคะมั่นใจได้เลยว่าเพราะน้ำมันไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ
น้ำไหลตลอดครับผม สามคือรสชาติดี
3รสชาติปลาดีค่ะ
รสชาติปลาดีเนื้อเขาจะหวาน
ค่ะ ค่ะแล้วก็
แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว
ไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็ไม่มีกลิ่นโคลนนะคะค่ะ
ครับ ใช่ใช่ แล้วปลาที่เราเลี้ยงเนี่ยข้อสำคัญคือโภชนาการเขาค่อนข้างที่สูงแน่นอน
อันนี้ก็จัดว่าปลาเนี่ยปลานิลปลาทับทิมที่เลี้ยงที่ลำน้ำพองอันเนี้ย
อ่าฮะ
ถือว่าเป็นสุดยอดของปลาทางภาคอีสานได้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะจับไปส่งถึงผู้ประกอบการหรือผู้ค้าเนี่ยพี่มีขั้นตอนในการจัดการตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ การจัดการของฟาร์มนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของการเลี้ยงสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจดบันทึกการจดทำตัวเลขสถิติการตรวจเช็คคุณภาพเราไม่ได้ตรวจเฉพาะน้ำนะครับ
อา อืม ค่ะ
เรายังมีการตรวจสุขภาพปลาเป็นระยะระยะเราจะเลี้ยงในระบบไบโอติกเราจะไม่มีพวกยาปฏิชีวนะ
เป็นยังไงคะ อ๋ออันนี้สำคัญมากเลยสรุปได้ว่านะพี่ปลาที่เนี่ยมันมีคุณภาพทั้งความสดความสะอาดเนื้อดีนะคะการจัดการที่ดีแล้วที่สำคัญเนี่ยคือระบบไบโอติกถูกไหมคะเพราะว่าการเลี้ยงตั้งแต่ต้นเนี่ยจนจบจนจับปลาไปถึงลูกค้าเนี่ยนะคะก็คือทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า
ไม่มีเลยครับ อือฮึ อือฮึ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
ระบบไบโอติกที่พี่ควบคุมเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมและเป็นตัวส่งเสริมให้ปลาเนี่ยมีคุณภาพ
ใช่ครับ ใช่
สุดยอดถูกไหมคะ
ใช่ ครับในนามของตัวแทนของเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจมากครับที่ทาง GO Wholesale เนี่ยมาสนับสนุนเรื่องตลาดครับ
ค่ะค่ะ
เพราะการตลาดเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญ
ค่ะ
ของเกษตรกรของการเกษตรของประเทศไทยเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปลานิลปลาทับทิมที่เลี้ยงอยู่ตรงนี้นะคะแน่นอนว่าพอเราเปิดสาขาขอนแก่นที่ GO Wholesale ขอนแก่นนะคะปลาเหล่านี้เนี่ยนะจะถูกส่งไปที่
ครับ
GO Wholesale นะคะ เพื่อให้ผู้บริโภคไปสามารถหาซื้อได้ที่ GO Wholesale ใช่ไหมคะพี่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับยินดีนะครับที่ดีใจด้วยที่ว่าทาง GO Wholesale ได้มาส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตรงนี้นะครับความตั้งใจของเราคือเราจะส่งสารน้ำที่มีความสดนะครับสะอาด
ค่ะ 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 ค่ะ
รสชาติดีแล้วก็มีโภชนาการสูงปลาดีอารมณ์ดีหาซื้อได้ที่
ค่ะ
GO Wholesale
เราจะโตไปกับ GO Wholesale
Wholesale